สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงคนที่สมัครเป็นสมาชิกช่อง ร่วม donate กันสำหรับชาว Magic Answer นะครับ พบเจอกันได้ทุกวันที่ เสาร์ที่ 2 ของทุกเดือนสำหรับไลฟ์สดสำหรับสมาชิกนะครับโอเค คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะสื่อสารพลังงานไพ่ทาโร่ในมือผมจากสำนักไพ่วินเทจทาโร่นะครับว่าคุณพบเจอคลิปนี้ไปอีก 3 วันข้างหน้าพลังงานไพ่ทาโร่จะบอกว่าคุณจะต้องพบเจอเรื่องอะไรกันบ้างโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มกันนะ 3 วันหลังที่คนพบเจอคลิปนี้ไปเนี่ย คุณจะพบเจอสิ่งใดนะครับใบแรกนะฮะ3ถ้วยครับ1ดาบ ว้าวผมบอกเลยว่า คนที่ได้มาเจอคลิปนี้ โหไพ่ดีมากครับ คนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะไม่ว่าคุณเป็นใครก็แล้วแต่ครับ3วันข้างหน้าคุณมีโอกาสพบเจอสิ่งดีๆที่สุดในชีวิตของคุณเลยทำไมไพ่ที่ดีที่สุดออกหมดเลยครับ The Sun ก็ขึ้น The Sun คือคุณมีโอกาสได้พบเจอคนรักเพื่อนกัลยาณมิตรหรือคนที่จะเข้ามา support สนับสนุนคุณทำให้เรื่องชีวิตของคุณมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นเรื่องการงานเรื่องการเงินจะดีขึ้นคือ10เหรียญนะครับ10เหรียญ2ถ้วย1ดาบแล้วก็ Love The Sun บอกเลยว่าใครพบเจอคลิปนี้3วันหลังจากนี้มันมีข่าวดีบางอย่างที่คุณจะได้เจอเป็นพลังงานที่สดใหม่มากๆแล้วก็ใต้สำรับหมอมันมาจากแรงบุญนะครับ3ถ้วยขึ้นต่อ6เหรียญเบสพลังงานของคนที่พบเจอคลิปนี้คุณเพิ่งไปทำบุญมาคุณเพิ่งไปทำอานิสงส์บางสิ่งบางอย่างมาหรือเพิ่งช่วยคนหรือช่วยอะไรบางอย่างมาเกี่ยวกับการทำทานด้วยสิ่งที่คุณได้ทำเอาไว้แล้วในเรื่องของบุญกุศลหรืออะไรบางอย่างครับมันกำลังจะ support เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณใน3วันข้างหน้าหลังจากนี้มันจะเป็น3วันที่มีการแก้ไขปัญหามีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆรวมถึงใครที่มีเรื่องอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจอยู่ก็จะได้ดั่งใจมากขึ้นนะครับมีไพ่10ดาบ10ดาบขยาย1ดาบ คนที่มาเจอคลิปนี้ก่อนที่คุณมาเจอคลิปผมคุณต้องมีเรื่องอะไรที่มันอึดอัดหัวใจเจ็บป่วยมาท้อแท้มาหรือเรื่องที่แบบหนักถึงเนื้อถึงตัวเช่นผ่าตัดเลือดตกยางออกเข้าโรงพยาบาลอะไรบางอย่างมาแล้วนะครับหลังที่คุณพบเจอคลิปนี้ไปสัญญาณจะบอกว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งใหม่ทำให้พลังงานตัวคุณดีขึ้นกว่าเดิมนะครับขออนุญาตเปิดไพ่2ถ้วยเพิ่มเติม2ถ้วยเป็นเด็กถือถ้วยหมายความว่ามีคนเอาโอกาสมาให้มีคนอายุน้อยมีคนอายุหรือวุฒิภาวะบางอย่างน้อยกว่าคุณนำพาประโยชน์หรือสิ่งดีๆบางอย่างเข้ามาหาคุณใน3วันหลังจากนี้นะครับมีโอกาสได้ทรัพย์ด้วย10เหรียญขอดู10เหรียญหน่อย อู้10เหรียญขึ้น The World นะครับบางคนมีโอกาสเปลี่ยนงานเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือได้เดินทางไปต่างจังหวัดหรือที่ที่แบบคุณเป็นจุดรับพลังงานที่เป็นมงคลของคุณใครพบเจอคลิปนี้ใน3วันละใครได้เดินทางไปไหนใน3วันนี้นะครับจุดนั้นที่นั่นจะเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนพลังงานแห่งการรับพลังงานที่ดีที่สุดในการเบิกเงินเบิกทรัพย์เบิกทองเบิกสิ่งดีๆให้ชีวิตของคุณเพราะว่าไพ่ The World เนี่ยมันคือความพร้อมทุกอย่างความสมบูรณ์ทุกอย่างมาขยายกับไพ่10เหรียญอีกบ้านก็เป็นมงคลที่ทำงานก็เป็นมงคลที่ที่อยู่ที่ที่คุณไปทุกที่เป็นมงคลหมดดังนั้น3วันหลังจากนี้ถ้าคุณได้ไปที่ใดที่เป็นที่ใหม่ๆจะเป็นที่ support ดวงชะตาของคุณและ คนเหล่านั้นกลุ่มคนเหล่านั้นจะสนับสนุนตัวคุณเองนะครับมีไพ่ Temperance ขึ้นกับ The Sun ด้วย มีไพ่พลังงานขององค์พระแม่ธรณีหรือการเปลี่ยนแปลงหรือการ balance ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตดังนั้นเนี่ย3วันนะที่คุณพบเจอคลิปนี้ไปจะมีการ balance พลังงานมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับให้กับชีวิตของคุณมากขึ้นเนาะอันนี้คือพลังงานใน3วันที่คุณพบเจอคลิปนี้จะได้รับกลับไปแล้วก็เป็นพลังงานที่คุณกำลังจะเจอเร็วนี้ด้วยนะครับ โอเคขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มเติมเป็นไพ่มิลเลียนตอบไพ่ว่าเขาจะบอกอะไรกับคนที่มาเจอคลิปนี้กันบ้างกับแฟลตทาโร่นะครับ ขออนุญาตเปิดเป็นคำพูดนะใบแรกนะครับเขาบอกมีการจบสิ้นนะครับ The End ใบแรกนะฮะแล้วก็มีปังมากนะครับ แล้วก็อุปสรรคใครมาพบเจอคลิปนี้เป็นจุดจบของอุปสรรคหรือการติดขัดบางอย่างที่คุณพบเจอมาทั้งหมดตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับสัญญาณการเจอคลิปแสดงว่าชีวิตของคุณใกล้ถึงจุดเปลี่ยนและจุดแห่งการจบสิ้นอุปสรรคและมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีมากๆกำลังจะเกิดขึ้นสมไพ่ The Sun และไพ่10เหรียญที่ขึ้นปรากฏตรงนี้นะครับดังนั้นใครพบเจอคลิปนี้ถือเป็นความโชคดีของคุณทีนี้ผมขออนุญาตเช็คพลังงานย่อยลงไปเจาะลงไปสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ในอีก3วันข้างหน้ากันอีกนะครับกับคนที่เป็นสมาชิกหรือชาว Magic Answer ใครที่เป็นสมาชิกนะครับกดลิงก์ด้านล่างไปฟังคลิปย่อคลิปเต็มจากพลังงานตรงนี้ของคุณได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันไหมกับการสื่อสารพลังงานไพ่ในหัวข้อในวันนี้กับผมหมอม้านะครับหากชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญของผมนะครับสามารถฟังคลิปต่อไปตรงนี้หรือกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับและผมอยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมเป็นสมาชิกสนับสนุนช่องโดเนทไปพร้อมๆกันนะครับกับชาว Magic Answer นะครับซึ่งจะเจอผมเนี่ยทุกวันเสาร์ที่2ของทุกเดือนนะครับสมาชิกชาว Magic Answer จะมีดวงดาวด้านหลังเนอะทุกคนนะครับจะมีสิทธิ์ในการถามคำถามฟรีกับผมทุกเสาร์ที่2ของเดือนนะครับ3คำถามเนอะในไลฟ์สดนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากร่วมสนับสนุนนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันเชิญชวนนะครับมาร่วมกันอยู่ในแก๊งครอบครัวนี้นะครับและในอนาคตนะครับแก๊งนี้เราจะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำอีกมากมายนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกับหมอมาร์ท Answer Tarot ครับ